ได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ได้จริงๆวันนี้ชุดนี้ได้ปู่ศุขมา ผมค่อนข้างจะตื่นเต้นกับพระหลวงปู่ศุขชุดนี้นะ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ พระหลวงปู่ศุขชุดเนี้ย เป็นชุดที่หลัง ฝังตะกรุด หลังมีตะกรุด นะครับและ การลักษณะของการแกะพิมพ์ คล้ายกับเนื้อคุกลัก
ตะกรุด4,000พี่นรินทร์สะอาด
เราเปิดไปเท่าไหร่นะ
4,000
4,000นะครับงั้นนะพี่นรินทร์
พี่ต้องหาพี่วัดเขา
นะ ได้ไป นะครับ เห็นไหมฮะและการแกะพิมพ์ของพระชุดเนี้ย มันเป็นพิมพ์เดียวกันเลยเพื่อนๆ ใช่งานพระป่าร้อยพุ่ม อันเนี้ยเห็นไหมฮะแล้วการแกะแม่พิมพ์อ่ะ มันเป็นงานเดียวกันกับ ชุดหลังฝังตะกรุด ก็เขาอยู่บ้านเดียวกันน่ะ เมื่ออยู่บ้านเดียวกันน่ะเนาะ นะครับเขาก็ทำบุญมาในปีเดียวกันไง เห็นไหมฮะแสดงว่าตอนที่หลวงปู่ศุขจะสร้างพระชุดนี้ก็ได้สร้างพระพิมพ์นี้ด้วยแล้วคนแกะแม่พิมพ์เป็นคนเดียวกัน งานของการแกะแม่พิมพ์พระจึงออกมาลักษณะเดียวกัน ปู่ศุข ที่ผมเก็บไว้ตอนท้ายๆเนี่ย ที่ผมเก็บไว้ตอนท้ายๆเนี่ย อันนี้ก็ จบชัดเจน ประภามณฑลรัศมี ดูละครั้งหลังค้อนยังไงก็ดูองค์นี้อย่างนั้น เห็นไหมฮะ งานพระป่าร้อยพุ่มอันนี้เขาบันทึกไว้อย่างชัดเจน เขาไม่ได้มีแค่นี้นะ เขามีเป็นพิมพ์ นี้ด้วยอันเนี้ยผมว่าเป็น ไคลแม็กซ์สำคัญเลย ที่ผมหยิบพระหลวงปู่ศุขให้ดูในชุดนี้อันนี้เป็นไคลแม็กซ์สำคัญเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ พิมพ์เนี้ยเนื้อตะกั่วมี เป็นหูปิง เห็นไหมหูปิงเนี่ยคือหล่อ ปั้นหุ่นเทียนก่อนแล้วค่อยหล่อ และจาน ในหุ่น ซึ่งลักษณะของพระหล่อที่จานเนี่ย คือชุดที่ไปออกที่วัดคลองขอม เห็นไหมครับเราเห็นพระชุดนี้มันมีความเกี่ยวโยง นะครับความเกี่ยวโยงก็คือ นะชุดเนี้ย เนื้อตะกั่วกับเนื้อคุกลัก การแกะแม่พิมพ์ นะครับเป็นแม่พิมพ์ ของช่างแกะในระยะเวลา ใกล้เคียงกัน หลังจากนั้นเนื้อโลหะเนี่ย เห็นป่ะซึ่งถ้าเราไปซื้อสี่เหลี่ยมคลองขอม เนื้อเดียวกันเลย จานในหุ่นเทียนเหมือนกัน และที่สำคัญเห็นไหมหูเนี่ยเป็นหูปิง เหมือนพระเงินบางคานอ่ะปั้นแล้วมาต่อ เนี่ย คือพิมพ์เนี่ย คนที่บอกพ่อโตวิหารทองคือคนขายพระ แต่ผมบอกมาตลอดว่าเนี่ยเป็นพระปู่สุข พ่อโตวิหารทองปู่สุขเอาไปแจกมาละ ถูกไหมฮะแต่ลักษณะการเทพระหล่อในอดีตเนี่ยมันทำได้ที่วัดปากคลอง เมืองชัยนาทเนี่ยแทบจะที่เดียวด้วย คือที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า เห็นไหมแล้วการเทออกมาเนี่ยจานในหุ่นเหมือนกับชุดสี่เหลี่ยมของขอมเลย ง่ายๆองค์แรกชีวิตผมอะ คุณเคยเห็นกันหรือเปล่าถามว่าแท้ไหมอันนี้หยิบมาแท้แบเบอร์ แท้เปี้ยงเข้าตาเลย ซื้อของขอมยังไงอะสี่เหลี่ยมอะองค์เป็นแสนก็อันนี้ก็อย่างนั้นเลย จานในหุ่นเหมือนกัน มะ อะอุ ก็งานโบราณต้องเป็นหูปิง ทำหูในตัว ขวางขวางแบบนี้ไม่ได้ ถ้าจะทำหูในตัวต้องทำพิมพ์แบนๆแล้วเจาะรูเทแล้วเจาะรูแบนๆได้แต่ถ้าทำแขวนทำไมทำหูขวางสามารถร้อยเชือกแล้วแขวนได้เลยไง นะครับผมว่าองค์นี้นี่ จี๊ด จริง จบชัดเจน เอาว่าสี่เหลี่ยมคลองขอมกับพิมพ์แล้วคุณดูนะพระปู่สุขนะการแกะแม่พิมพ์นั่งบัวมันเป็นเอกลักษณ์ของช่างปากคลอง คนที่บอกเป็นพ่อโตอ่ะคือคนเกิดไม่ทัน แต่ถ้าเรามาไล่เลียงตามงาน เรามาไล่เลียงตามศิลปะของพระนี่มันคือช่างแกะ มะขามเฒ่า ใช่นั่นแหละครับเรื่องของเรื่องคือพระปู่สุขเนี่ย นะให้ไปแจกวัดไหนคนที่รับจากวัดนั้นก็จำว่าเป็นของวัดนั้นแต่จริงๆที่มาคือพระปากคลองทั้งหมดทองผสมสมัยก่อนชัยนาทเนี่ยหล่อที่เดียวหรือวัดมะขามเฒ่า นี่ องค์แรกในชีวิตผมอะอาจารย์วุฒิเคยเห็นไหมเนื้อทองโหลดเนื้อทองผสมเนี่ย มันสึกได้เป็นงานเดียวกับสี่เหลี่ยมของขอมเด๊ะ แล้วจานในหุ่นเทียนเนี่ย นะครับต้องจานก่อนหล่อเนอะ อ้าวใครอยากได้กด9มาผมว่าองค์เนี้ย เป็นไฮไลท์ของค่ำคืนนี้เลย ไฮไลท์ของคืนนี้เลยเอาว่าสี่เหลี่ยมของขอมกับอันเนี้ย แหม อันนี้ผมเพิ่งเจอองค์แรกในชีวิต ได้สำหรับสโลแกนเนี่ยพระปู่สุขเนี่ยแน่นอนครับใครได้แล้วยิ่งยันมาอาอูด้วยนะใครแขวนแล้วไม่มีครับโดนยิงตายโดนแทงตายอ่ะเป็นไปไม่ได้ครับ อันนี้ยันมหาอุดชัดเจน ผมให้เป็นรายการวันนี้แน่นอน นะผมไม่รู้หรอกใครจะกดอะไรแล้วตั้งใจให้วันนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อทองผสม องค์แรกในชีวิตผม นะ สืบค้นงานแล้วดีไม่ดีจะหล่อพร้อมของขอมด้วย นะจานในหุ่นนี่คือต้องจานก่อนเท
ผมถามว่าเคยเห็นทองผสมไหมผมบอกว่า
นะครับนี่พี่วันลบบอกเลย เนี่ยผมบอกแล้วนะว่าปู่สุของค์เนี้ย เป็นจิ๊กซอว์เชื่อมโยง เรื่องราวเกี่ยวกับสี่เหลี่ยมของของได้เป็นอย่างดี นี่ครับ ของขอมองค์ละแสนน่ะเอาของขอม3องค์มาแลกองค์นี้องค์เดียว ผมยังเฉยๆ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าถามว่าของขอมกับองค์เนี้ย อันนี้องค์แรกในชีวิตครับของขอมผ่านมือผมเนี่ยไม่ต่ำกว่า10กว่าองค์10กว่าองค์อ่ะไม่ได้นับแต่ผ่านมือผมบ่อย แต่พอผมมาเจอองค์นี้นี่วันนี้ผมขนลุกเลย จริงๆผมมาเจอองค์นี้วันนี้ผมขนลุกเลยครับ โอ้โหคือองค์นี้เนี่ยผมเรียกนะว่าแขวนองค์นี้เนี่ย มันสุดจริงแล้วสวยด้วยนะพระไม่ได้ผ่านการใช้เลย สิ่งที่บ่งบอกว่าองค์นี้ทันหลวงปู่คือหูเนี่ยเป็นงานโบราณเหมือนพ่อเงินบางคาน เห็นไหมฮะ หลังเนี่ยจานในหุ่น ปลุกหลวงพ่อมาจานไหมนะจานก่อนที่จะหล่อ เป็นงานเดียวกับสี่เหลี่ยมของขอมสี่เหลี่ยมของขอมสภาพนี้ก็ต้องมีแสนกว่า อันนี้หายากกว่าเยอะ โอ้ไม่ต้องรออนาคตนะฮะแขวนปู่สุขเนี่ยสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราแน่นอนครับใครมีปู่สุขก็ไม่จนน่ะ ใครมีปู่สุขชีวิตจะไม่เจอสิ่งร้ายๆ องค์แรกในชีวิตที่เคยได้แล้วผมก็คาดว่าน่าจะเป็นองค์แรก ของหลายๆคนที่เคยเห็นเหมือนกันต้องศิษย์ใกล้ชิดจึงได้แบบนี้ มันเป็นของที่ประเมินค่าไม่ได้ไม่มีราคากลางหายากซะจนนะครับ หายากซะจนประเมินราคาไม่ได้หรอกครับ มีเพื่อนเก็บพระด้วยกัน10 คน เนี่ย ให้เอาตังค์50,000มาวางผมเชื่อทุกคนนะกดตังค์มาวางได้หมด แต่ให้หาพระองค์นี้มาวางเนี่ย ปีหนึ่งอาจจะไม่มีใครเอามาวางให้ดูได้ โอ้พี่พิสิทธิ์ นะครับ อ้าว แล้วอย่างนี้เราจะคุยกันรู้เรื่องไหมครับ ถามว่าเนื้อเป็นแบบไหนเนื้อเดียวกับพ่อเงินบางคลาน เนื้อเดียวกับห้วยเขน เนื้อเดียวกับองค์เมื่อกี้ เนื้อเดียวกับพระวัดคลองขอม
ขอแบ่งจากคุณเรา
แหมถ้าบอกว่าประภามณฑลรัศมี อันเนี้ยแน่นอนครับถามว่าทำไมจึงคล้ายชุดที่ทำไปให้วัดคลองหอมก็หนุมานแบกแท่นวัดคลองขอมก็พิมพ์ทรงเนี้ย แอดพิมพ์อันนี้ทีดิ เหรียญหล่อหนุมานวัดคลองหอม เห็นซุ้มไหม ซุ้มเหมือนกัน เรียบร้อยเพราะอะไรเพราะเป็นพระขาเหมือนกัน เพราะเป็นพระที่ทำในเวลาเดียวกันนั่นเอง แหม ผมบอกเลย คนอะไรมันโคตรเก่ง ผมอะไม่ต้องดูผมก็นึกออกว่าเนี่ยถ้าปิดตรงนี้แล้วใส่หนุมานไปมันก็แบกแท่นคลองขอมนั่นเอง
มีสุดเดียว
นะฮะ น่าจะเป็นหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองแน่ๆครับ พี่แบ็กกิ้ง PSSW ชัยนาทครับ เนื้อเนี่ยเหมือนพระวัดคลองขอมไหมเหมือนสี่เหลี่ยมคลองขอมไหม อย่างที่ผมทำให้ดูอ่ะ ปิดตรงเนี้ยปัง นะครับปิดตรงนี้ปังเข้าไป พิมพ์เดียวกันเด๊ะไหมเด๊ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เห็นไหมครับ ผมจึงบอกไงครับว่า อย่างเงี้ยเขาบอกเอ้ยพิมพ์นี้ปู่สุขไม่มีแล้วทั้งประเทศเนี้ยใครสร้างพระพิมพ์นี้มั่ง พอ อาจารย์วุฒิอย่าปั่น <laughs> นะครับ ทั้งประเทศเนี้ยมีใครสร้างพระพิมพ์นี้มั่ง พิมพ์นี้ไม่มี นะครับไม่แท้โถถ้าผมทำพระเนื้อขนาดนี้ได้คงโง่ทำพิมพ์แปลกๆมั้ง เนื้อเดียวกับพ่อเงินห้วยเขนน่ะ ยุคเดียวกันครับเนื้อเดียวกับคลองขอมเป๊ะ เนื้อเดียวกับสี่เหลี่ยมคลองขอมแต่ถ้าผมทำเนื้อแบบนี้ได้นะผมคงมาโง่ทำพิมพ์แปลกๆมั้งผมทำได้ขนาดนี้ผมก็ทำประภามณฑลขายแล้ว พระนอกพิมพ์เนี่ยดีนะ คือคนทำเก๊มันยังไม่ทำ เห็นไหม รอยตะไบชัดเจนแหมคลาสสิก นึกอะไรไม่ได้นึกถึงระฆังหลังค้อนยุคต้นน่ะอันเดียวกันน่ะ เนี่ยผมไม่รู้เลยนะแต่ผมหยิบเนี่ยผมมองไปปั๊บเนี่ยมันคือช่างเดียวกับที่แกะหนุมานของขอมเลย
มันใช่เลย
โห20,000น่าจะไม่ได้อะ ประภามณฑลหลวงปู่สุข เอาว่าสี่เหลี่ยมหนุมานอ่ะเท่าไหร่ดีวะอันนี้ประภามณฑลนั่งบัว แบบเนี้ยใช้สบายใจด้วยเพราะคนทำเก๊มันจะทำพิมพ์แพงๆขายหมด เห็นไหมครับพระหลวงปู่สุขบ้านเนี้ยเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้เราได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายจริงๆในวันนี้ ถูกต้องถ้าทำแบบนี้ได้ไปทำพิมพ์นิยมขายแล้วครับ นะเวลาเราดูเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกับรูปหล่อพระเงินบางคลานเลย เพราะใน100 กว่าปีที่แล้วอะโลหะทองผสมอะมันก็เหมือนกันนะ คุณมีเวลากันเหมือนเดิมครับ3 นาที เห็นไหมครับเนี่ยขนาดผมเนี่ยได้มาเนี่ยผมปิดเนี่ย ผมยังบอกเลยเนี่ยเป็นช่างที่แกะหนุมานแบกแท่นพอเอามาเทียบก็ชัดเจนจริงๆ แล้วสวยเนี่ยพระไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่ได้ใช้เลยสักนิดเดียว นะฮะ องค์นี้นี่คือ ฝังตะกรุด ดูง่ายไหมดูง่าย ง่ายที่สุดแล้ว นะครับ เห็นไหมแล้วเป็นการแกะของช่างแกะคนเดียวกันเลยครับดูฐานบัว ครับ เนี่ย องค์นี้สิเด็ดจริงครับ ประวัติชัดเจน อาจารย์วุฒิ ประวัติเดียวกับผมไหม ว่า พระหลวงปู่ศุขที่ใส่ตะกรุดเนี่ย นะครับคือชุดที่นะ ทำแจกให้กับ กฐินแต่ละพุ่ม100พุ่ม
เรามี
เนี่ยครับ อันนี้2ดอก อันนี้2ดอก ให้ไม่ต้องมีตะกรุดอ่ะ พระปู่ศุขที่คุณซื้อกันองค์หนึ่งหลายหลายแสนก็ต้องเนื้อนี้ โอ้ผมคิดถึงพี่วันลบเลยนะองค์เนี้ย
อยู่ไหม
ถ้าผมนึกถึงคนที่เก็บหลวงปู่ศุขต้องพี่วันลบแล้วมีตะกรุดเนี่ย และอันนี้ตะกรุด2ดอกด้วยนะ แสดงว่าอันนี้มีดอกเดียว อันนี้ยังใช้อันนี้มีดอกเดียว พี่อริยะใจเย็นครับ นะครับผมต้อง เดี๋ยวพระผมอะเทเสร็จแล้วค่อยเอากันเลยง่ายดิ เนี่ยคือต้องบอกครับทำอย่างไร อันนี้เราไม่รู้ แต่ถ้าให้วิจัยจริงๆเนี่ย นะครับ ของเก๊เนี่ยมันก็เลยทำแบบมีตะกรุด ถ้าต้นแบบไม่มีแท้ เก๊มันไม่ทำตามหรอกครับ แต่ไอ้เก๊เนี่ยผมบอกนะตะกรุดอ่ะ มันจะเหมือนกับ ทำเกี่ยวไว้หัวท้ายแหมเดี๋ยวพอผมบอกไอ้ของเก๊ก็ทำตามอีก ตัวเก๊นะครับมันจะทำเดือย หัวท้าย แล้วก็เอาตะกรุดเนี้ยสอดแล้วก็กดลงไปตีให้แบนๆมันจะเห็นตะกรุดทั้งอันเลย
ตะกรุดสองชั้นเลย
แต่ของแท้เนี่ย ชัดเจน น่าจะนะครับใส่ตะกรุดลงไปแล้วก็เท เห็นไหมเพราะตะกั่วเนี่ยมันปิดตะกรุด แต่ของเก๊มันจะทำเดือยหัวท้ายแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ตอกให้แบนๆน่าจะเป็นฝาบาทครับ โหฝาบาทนี่ก็ถึงยุคดีแท้
ดูแล้วจะขาย
พี่วรบผมอยากให้พี่ได้องค์นี้นะ ถ้าผมบอกว่า ผมจะเปิดให้พี่วรบคนเดียวเนี่ยคนอื่นจะโกรธผมไหมเพราะพี่วรบเนี่ยเขาจะทำอะไรบางอย่างที่มันสำคัญมากกับพระปู่ศุข ผมบอกเลยนะว่าอย่างเงี้ยมันต้องอยู่กับคนที่
อยากได้ครับ
โหพี่ศักดิ์ชัย เนี่ย พี่วรบมีแบบนี้หรือยัง มันต้องอยู่กับคนที่เขา นับถือหลวงปู่อะ ใจผมไม่รู้เป็นอะไรนะอยากให้พี่วรบจริงๆแล้วผมเอาไม่แพงด้วย คือตะกรุดเนี่ยจานตะกรุดปู่ศุขแพงไหมล่ะ แล้วตะกรุดที่ใส่ไปในพระเนี่ย พิเศษไหมล่ะและอันนี้สองดอกปกติเจอแต่ดอกเดียว แล้วผมเอาไม่แพงจริงๆนะ เงินน่ะไม่ได้สำคัญสำหรับผมแต่ผมอยากให้อยู่กับ คนที่เขามี องค์เนี้ยผมบอกเลยนะ เห็นไหมเวลาคุณซื้อปู่ศุขอะคุณซื้อเนื้อนี้ไหม
มีรอตั้งนานแล้ว
อันนี้ผมขอไว้รายการหนึ่งอย่าโกรธผมเลยครับ เห็นไหมแล้วคุณสังเกตนะพระบ้านเนี้ย เขาจะได้พระพิมพ์ใกล้เคียงกันถูกป่ะเพราะเขาทำบุญในเวลานั้นไง เนี่ยคุกลักผมไม่ได้ขาย ผมมีแบบนี้แล้วองค์หนึ่งด้วยอาจารย์เอกจีบผมยังไม่ให้เลย อ่ะนี่ ไม่เกอร์เพราะผมมีอีกองค์ไงแต่อันนี้เป็นตะกรุดดอกเดียว แล้วก็แปลกอย่างนะ เห็นป่ะแล้วเขาไม่ได้พิมพ์เดียวกันด้วยนะ เอาง่ายๆอาจารย์วุฒิคนทำเก๊เนี่ยมันจะทำหลายพิมพ์ไหม ถ้าเก๊มันต้องพิมพ์เหมือนกัน อันนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆเลยคนทำเก๊มันไม่ทำหลายพิมพ์ ถ้าทำเก๊มันต้องพิมพ์เดียวกัน จัดให้องค์นี้ไม่ต้องกลัวแล้วเนี่ยเห็นไหม ชัดเจนครับ คุกลักให้ไม่ได้ อย่าว่ากัน เนื้อคุกลักผม แทบไม่มีแล้ว ดูดิครับ เนี่ยหยิบมาปุ๊บ เนื้อตะกั่วนี่แท้เลย แท้แบบไม่ต้องสงสัยอะไรเลย ไขขึ้น แหมเอาจริงนะถ้าผมเป็นคนที่แบบว่าอยากได้ตังค์นะผมต้องประมูลองค์นี้ก่อน แล้วองค์เนี้ยก็จะต้องปิดกันแพง แล้วค่อยแบ่งองค์สวย แต่ผมบอกแล้วมันไม่สำคัญครับ สำคัญคือพระหลวงปู่ศุขเนี่ย องค์นั้นน่ะมันมีอะไรบางอย่างที่บอกผมว่าอยากให้พี่บรรลบ ส่วนองค์เนี้ย ผมบอกคุณนะถ้าคุณคิดว่าสวยๆแบบนั้น 30,000 แบบนี้ต้องไม่ถึง 30,000 เนี่ยบอกคุณคิดผิด เพราะหลวงปู่ศุขเนี่ยช้ำๆไม่เห็นหน้าเห็นหลังไรๆอ่ะ แล้วก็บอกว่าไม่มีตะกรุดนะคุณก็ซื้อราคาหลักหมื่นไม่ได้ หลวงปู่ศุขฝังตะกรุด ให้มีตะกรุดดอกเดียวแล้วบอกเนี่ย เป็นหลวงปู่ศุขเนี่ย ที่ประวัติชัดเจนเนี่ยคุณก็ต้องซื้อตะกรุดอย่างเดียวดอกหลายหลายหมื่นแล้วครับ อันนี้ ได้ทั้งตะกรุดและก็ได้ทั้งพระคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม บ้านหนึ่งถ้าเขามีพระสององค์องค์หนึ่งจะใช้ องค์หนึ่งจะไม่ใช้ไง เขาจะแขวนองค์หนึ่งเนี่ย องค์หนึ่งจะสวยองค์ไม่สวยเหมือนพ่อคงเมื่อกี้อ่ะ ได้มาพร้อมกันสององค์สามองค์ก็แล้วแต่จะมีองค์หนึ่งที่เขาต้องใช้ไงเขาก็จะแขวนจนสึก โอ้โห ครับสำหรับคนที่เช่าพระมีใบเซอร์จงเช่าพระที่มีใบเซอร์ต่อไปครับ นะอันนั้นก็นะครับ ได้จะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นความสบายใจนะ ครับน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสร้างความมั่นใจได้ครับตอนจ่ายตังค์ซื้อนะครับ แต่ซื้อมาแล้วไม่รู้ว่าใบเซอร์ช่วยให้คุณมั่นใจได้ต่อไปหรือเปล่า นะใบเซอร์มันทำให้เรามั่นใจตอนจ่ายตังค์ครับแต่พอจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าเรานั่งมองใบเซอร์แล้วเราจะมั่นใจต่อหรือเปล่า มันสร้างความมั่นใจได้ชั่ววูบแป๊บหนึ่ง